สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สวยทั่วหน้า รวมตัวแม่เมืองไทย เก็บตกปาร์ตี้จับฉลาก บ้านมาดามแป้ง เหล่าซุปตาร์ไปเพียบ ใครบ้าง เช็คเลย จัดใหญ่ทุกปีจริงๆ สำหรับกิจกรรมการจัดงานฉลองปีใหม่ ณ คฤหาสน์มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ที่เชิญเหล่าแก๊งนางเอกซุปตาร์เมืองไทย อ้ำพัชราภา นุ่นวรนุช แอนทองประสม แอปทักษอร ศรีริต้าเจนเซ่น นัทมีเรีย เชอรี่เข็มอัปสร มาร่วมปาร์ตี้สนุกสนานกัน และปีนี้มีน้องใหม่มาร่วมด้วยถึง2คน ก็คือพระเอกดัง นนกุล และต่อธนภพ ล่าสุดนุ่นวรนุชก็ได้แชร์ภาพบรรยากาศชื่นมื่น เต็มอิ่มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และยังบอกอีกว่า ฉ่ำขอบพระคุณพี่แป้งที่น่ารักของพวกเรานะคะ เมื่อคืนนี้สนุกและอบอุ่นมากๆเลยค่ะ อยากให้ถึงปีหน้าแล้วค่ะ ดีใจที่ได้เจอพี่ๆ เพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับสมาชิกใหม่น้องนนกุลด้วยค่ะ #พี่ป๊อปผู้ไม่มี IG ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ